สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ PUBG Mobile มีระบบอัปเดตมาใหม่นะคะ จะเป็นการแจ้งกู้บัญชีที่สำหรับหายไปหรือจะเป็นการโดนแฮ็กนะคะ เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะคะว่าสามารถทำยังไงได้บ้าง อ่า ก่อนอื่นนะคะ กดไปที่มุมขวาบนที่เขียนคำว่าช่วยเหลือนะคะ กดเข้ามานะคะก็จะเป็นปัญหาการล็อกอินผ่านโทรศัพท์มือถือ พอกดเข้ามาแล้วนะคะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ให้เรากดไปที่การกู้คืนบัญชีนะคะ ตรงคนนะคะ ให้เรามาติ๊กฉันได้อ่านและยอมรับข้อตกลงเงื่อนไขแล้วนะคะ ให้เราติ๊กแล้วก็กดต่อไปได้เลยนะคะแล้วนะคะ ให้เราใส่เลข ไอ ดี ที่เราต้องการจะกู้คืนนะคะ พอเราใส่เลขเสร็จนะคะ ทุกคนก็จะเห็นว่ามันมีคำถามมากมายของทาง PUBG Mobile ที่ถามเราเลย เราก็ตอบให้ครบทุกข้อนะคะ และถ้าหากผู้เล่นคนไหนนะคะ บัญชีหายหรือบัญชีโดนแฮ็กสามารถแจ้งผ่านทางช่องนี้ได้เลยนะคะ จะมีตัวแทนฝ่ายบริการลูกค้าดูแลรายงานเรื่องเหล่านี้อยู่นะคะ และจะติดต่อกลับไปนะคะ หากผู้เล่นคนไหนสงสัยนะคะ ให้คอมเมนต์ถามโรสในใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ